สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวลมคนพิษณุโลกครับวันนี้เรามาตกปลาช่อนนะครับผม วันนี้ มา test กบยางนะครับ ไม่มีเวลาครับ นี่ครับผม กบยางเทสเตอร์นะครับผมฝากไว้ด้วยครับน้ำหนักสิบสี่กรัมครับผม อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะมีผลงานไหมครับผมนี่ครับสภาพหมาย เดี๋ยวเดินเลาะตีกันนะครับผมโอเคครับไป let's go ครับนะนะ ฝากไว้ด้วยครับผม
ไม่ได้แล้วอันเนี้ย พอนี่มันอยู่ล่างนะ
เรียบร้อยครับ นี่ครับกบยางเทสเตอร์ เอ้ย เนี่ยผม กัดเบาๆเลยครับ นี่ครับผม สุดยอดครับผม น้ำโล่งๆเลยครับแม่งกวาดมา ตามมาตามมาแล้วก็ใส่ตุ๊บเลยครับเบาๆ โอ้ใส่สวยอยู่นะครับผมโอเคครับผม แต้มแรกมานะครับผมแต้มแรกของปีครับผม ว้าวสุดยอด เรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับสีม่วงครับ มาแล้วครับแต้มที่สองครับ อึ๊บ